แม่งยังอ่ะ สบายดี สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะ มื้อนี้พิมพ์สิพาพี่น้องไปเบิ่งขัวสะพานขึงที่สะพาน <laughs> ขัวล่ะ ที่บางอันก็เป็นขัวที่สูงที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนาะ มันมีสามขัวนำกันที่ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะ มีพี่น้อง FC บอกให้พิมพ์ไปรีวิวโดนแล้ว แต่พิมพ์บ่ได้ไปจักเทื่อเนาะ มื้อนี้ก็เลยตัดสินใจไป ย้านไปบ่ถืก แต่ว่าถ้าบ่ถืกอะไปถามเขาเจ้าอันแคมทางเนาะ เพราะว่าไปไสก็บ่ได้ช่วงนี้ ช่วงโควิดก็เลยบ่อยากไปย่างหม่องคนหลายๆหั้นนะ ก็เลยอาศัยขับรถเอาบัดนี้ <laughs> บ่ต้องลงเนาะ ถือว่ามันปลอดภัยกว่าหั้นนะพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยเนาะ สามขัวนำกัน พิมพ์เห็นอันพู้นๆๆ ขัวนั่น ขัวกาญจนาเห็นแล้ว เห็นหัวแหลมๆ นั่น มีพี่น้องบอกว่าให้พิมพ์นั่นไปขึ้นขัวนั่นภูมิพลน่ะเนาะ พิมพ์บอกว่ายังบ่ทันได้ไป เพราะว่าย้านว่ามันบ่ถืก ไปบ่ถืก แต่ว่าไปถามทางเข้าเมื่อกี้นี่เขาบอก สมุทรปราการ บางนา โดยเฮามาเริ่มจากขัวทำอิดเลยเนาะ ขัวกาญจนาภิเษก เขาเปิดให้บริการเมื่อวันที่ 15 พฤศจิก ปี 2550 เป็นขัวขึงข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นส่วนหนึ่งของถนนกาญจนาภิเษก ทางหลวงหมายเลข 9 ช่วงทางพิเศษสายบางพลีสุขสวัสดิ์เนาะพี่น้อง ในจังหวัดสมุทรปราการมีความสูงจากระดับน้ำทะเล 52 เมตรเนาะ เพื่อให้เฮือสินค้าสามารถเข้าออกได้ โตสะพานก็มีความยาวช่วงกลางแม่น้ำ 500 เมตรเนาะ ซึ่งถือว่าเป็นสะพานขึงที่มีช่วงกลางแม่น้ำยาวที่สุดในประเทศไทยเนาะพี่น้อง และถือเป็นสะพานข้ามแม่น้ำที่สูงที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนาะ ลักษณะการก่อสร้างก็เป็นสะพานขึงคู่ขนานหกช่องจราจรด้วยกันเนาะ ขัวที่เป็นสลิงยึดติดกับแนวเสาหลักของขัวนี่ จริงๆ แล้วมันมีสองแบบนำกันเนาะพี่น้อง คือขัวแขวนกับขัวขึง ซึ่งถ้าเฮาเบิ่งเผินๆ น่ะ บ่คิดหลายค่ะ ก็สิเบิ่งแบบคล้ายๆ กันเนาะ แต่จริงมันต่างกันอยู่คือ อ่ะ เว้าเป็นภาษาไทยแล้วกันเนาะ <laughs> สะพานแขวน ซึ่งภาษาอังกฤษเขาเอิ้นว่า Suspension Bridge เนาะพี่น้อง เช่นสะพาน Golden Gate ที่ซานฟรานซิสโกเนาะ ส่วนสะพานในไทยนี่เกือบทั้งเบิดเส้นสะพานพระรามเก้าพระราม8สะพานกาญจนาภิเษกหรือว่าภูมิพล1และ2เนี่ยล้วนเป็นสะพานขึงทั้งเบิดเนาะซึ่งในภาษาอังกฤษเขาเอิ้นว่า Cable Stay Bridge เนาะซึ่ง Cable สลิงจะยึดติดกับพื้นสะพานเนาะพี่น้องและถ่ายน้ำหนักกับตัวเสาของสะพาน ซึ่งจะสามารถเพิ่มความยาวของสแปนเนาะพื้นสะพานได้ยาวมากกว่าปกตินะนอกจากเขาเห็นการออกแบบและเก่งอย่างน่าทึ่งของวิศวกรในประเทศไทยนี่พิมพ์เห็นแล้วขนลุกอะบอกความจริงเนาะประโยชน์ของสะพานขึงหรือแขวนก็คือในกรณีแผ่นดินไหวหรือมีพายุแห้งๆสะพานจะเกิดการแกว่งตัวของมันเองเนาะเพื่อบ่ให้เกิดการแตกหักของสะพานคือกับโครงสร้างสะพานแบบเก่าๆเนาะพี่น้องแต่โชคดีเมืองไทยบ่ได้อยู่ในเขตที่มีแผ่นดินไหวหนักๆหรือว่าพายุแห้งๆคือในประเทศอื่นๆการเกิดแผ่นดินไหวในประเทศไทยทางภาคเหนือเนาะพิมพ์เห็นข่าวแต่ว่าบ่ได้รุนแรงคือในต่างประเทศเนาะ
ถนนปู่เจ้าสมิงพรายแม่นล่ะเลี้ยวซ้ายไปพระราม3ผู้น่ะเห็นขัวอันภูมิพลก็สีเหลืองทองอร่ามพูนไปทางนั้นถ้าตรงไปเห็นเขียนว่าสุขุมวิทสุขุมวิทถนนปู่เจ้าสมิงพรายถ้าต้องออกมาทางซ้ายมือเลยสุขุมวิทบ่ไปเลยมันสิจักสิมันสิไปออกไซแล้วบัดนี้โอ้ยนู่นเลยแม่งยังอ่ะ
Oh no!
มันคือเผิงคือยังเมื่อกี้นี่ตกใจเขาเขียนมองแดงๆลดความเร็ว
อีก500เมตรเพิ่นสิเก็บค่าผ่านทางพิเศษเนาะพี่น้องเพราะว่าพิมพ์ขึ้นมาจากมอเตอร์เวย์ช่วงที่ขึ้นนี่เพิ่นยื่นบัตรมาให้ใบหนึ่งเนาะและเพิ่นก็บอกว่าให้ไปเสียเงินปลายทางเนาะพิมพ์บ่เคยมาจักเทื่อแต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเก็บเท่าใดเนาะให้ฮอดด่านแล้วก็จังฮู้เนาะว่าเพิ่นต้องจ่ายเท่าใดคือสิ่งสำคัญที่น่าทึ่งอ่ะแบบอันนี้ขอชมเชยเลยเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดทางนี่นะจากขัวกาญจนาสามารถเชื่อมมาทางขัวภูมิพล1ขัวภูมิพล2เนี่ยคือดีหลายอ่ะยอมรับเลยในการออกแบบในความคิดของเพิ่นเนาะนี่ด้านหน้าเราก็จะเป็นขัวภูมิพลแหละ
รถสานะเอาไปใส่อ๋อมีรถจักรขึ้นมานำได้บ่แสดงว่าขึ้นได้ขัวภูมิพลขึ้นได้ โอ้ยตื่นเต้น สุขสวัสดิ์พระราม3ภูมิพล นี่แหละ ขัวแล้ว <laughs> นี่แหละพี่น้องได้มีโอกาสแล้วเด้อบัดนี้
มาฮอดสะพานที่สองคือ สะพานภูมิพลเนาะพี่น้อง ด้านหน้าที่เราเห็นเป็นสะพานภูมิพล2แต่ว่าเขาสิเชื่อมต่อกับสะพานภูมิพล1ถัดไปเนาะ สะพานภูมิพลหรือเดิมเป็นสะพานวงแหวนอุตสาหกรรมเนาะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาสำหรับถนนวงแหวนอุตสาหกรรมเนาะเชื่อมระหว่างพระราม3ถนนสุขสวัสดิ์ถนนปู่เจ้าสมิงพรายและก็ถนนกาญจนาภิเษก ลักษณะก็เป็นสะพานขึงคือกันกับสะพานกาญจนาภิเษกที่ผ่านมานี่เนาะ เป็นการสร้างสะพานขึงเคเบิลคู่ที่สร้างไวที่สุดในโลกและก็ใหญ่ที่สุดในเอเชียเนาะขนาด 7 ช่องจราจร ทางด้านเหนือหรือสะพานภูมิพล1เชื่อมกับอันระหว่างแขวงโพงพางเนาะเขตยานนาวา กรุงเทพมหานครนี่แหละ กับตำบลบางยออำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการเนาะทางด้านใต้หรือสะพานภูมิพล2ที่เฮาแล่นอยู่ตอนนี้เป็นสะพานภูมิพล2เนาะส่วนภูมิพล1อยู่ด้านหน้าเฮาพุ่นเนาะพี่น้อง สะพานภูมิพล2เชื่อมต่อกับอันตำบลระหว่าง ทรงขนองเนาะ กับตำบลบางหญ้าแพรกอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการคือกันเนาะโดยว่ามีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่5ธันวาคมพ.ศ. 2549เนาะพี่น้อง มาฮอดสะพานภูมิพล1ที่เฮาเห็นสีเหลืองทองอร่ามงามๆนี่เนาะพี่น้องเสาสูงๆนี่กลางคืนเห็นวิวแฮ่งสิงามคักเขาว่าเพราะว่าเพิ่นเปิดไฟแสงสีเนาะ สะพานภูมิพล1เป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาทางด้านเหนือเนาะพี่น้องเชื่อมระหว่างแขวงบางโพงพางเขตยานนาวากรุงเทพเนาะกับตำบลทรงคะนองอำเภอพระประแดงเป็นสะพานขึงเคเบิลคู่ขนาน7ช่องจราจรเนาะประกอบด้วยเสาสูง2จำนวน2ต้นเนาะขออภัยความยาวสะพานส่วงข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา326เมตรเนาะเป็นโครงสร้างประกอบระหว่างคอนกรีตและเหล็กความยาวตัวสะพานในส่วนด้านหลัง128เมตรเนาะพี่น้อง คือแบบเห็นแล้วมันตื่นตาตื่นใจอะอีหลีที่เฮาขึ้นมาข้างเทิงนี่พิมพ์ยังบ่เคยขึ้นจักเทื่อพิมพ์เคยมารีวิวครั้งหนึ่งคือถ่ายแต่ส่วนด้านล่างของ โตขัวนี่นะ พิมพ์สิถ่ายตอนนั้นข้ามเรือเนาะข้ามเรือแม่น้ำเจ้าพระยา ประมาณ3บาท 3บาท50นี่แหละจื่อบ่ได้พิมพ์มาจากพระราม3เนาะตอนนั้นก็เห็นแล้วก็กรี๊ดตื่นตาตื่นใจเนาะพี่น้องแต่ตอนนี้มันกรี๊ดมากกว่าตอนขับก็แบบสั่นๆเนาะส่วนขัวที่3ที่พิมพ์สิไปคือขัวพระรามเก้าแต่บ่ฮู้ว่าไปถึงหรือบ่เนาะ
มื้อนี้วิวกรุงเทพงามขนาดพี่น้อง แต่ว่าท้องฟ้าก็บ่ได้เคลียร์ปานใดนะ เมื่อคืนนี้ฝนตกหนัก น้ำท่วมหลายสถานที่อยู่ ไปทางใดบาดนี้ มันคือมีหลายสายแท้พี่น้อง อีหยังอันนี้ ถนนวงแหวนอุตสาหกรรม มี3-4อัน คลองเตย สะอิหยังอีก วงแหวนนอนี่โอ้เอิ้นว่าวงแหวน
มาต่อขัวที่3เลยเนาะขัวพระรามเก้าเพื่อพิมพ์สิมาฮอดนี่อีหลากอีเหลือพี่น้องไปลงทางอยู่แถวอันถนนสาทรใต้เหนือพู้นแหละเกือบ ครึ่งชั่วโมงนะแถวนั้นกลับไปกลับมาแนมเห็นแต่จอมตึกอันกสิกรไทยเนี่ยนะ เป็นสำนักงานใหญ่อะแต่ว่าเขามาพี่บ่ได้เนาะ เฮ็ดจั่งใดก็มาบ่ได้ถนนก็เกี่ยวไปเกี่ยวมาก็เลยงงๆ พอเขามาได้ก็ไปถามเจ้าหน้าที่ในตู้ที่ว่าเพิ่นเก็บค่าผ่านทางนะเสียเงิน50 บาทก็ว่าขึ้นขัวอันนี้พระรามเก้าได้บ่เขาว่าได้ขึ้นไปเลย ก็เลยมาเห็นน่ะก็ดีใจแล้ว สำหรับขัวพระรามเก้าเป็นส่วนหนึ่งของทางด่วนเฉลิมมหานครเนาะสายดาวคะนองท่าเรือช่วงที่ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาลักษณะสะพานขึงโดยใส่สายเคเบิลขนาดใหญ่ขึงเป็นขนาบเดียวไว้กับเสาสูงของสะพานเพื่อรับน้ำหนักของสะพานเนาะพี่น้องเริ่มดำเนินการก่อสร้างเมื่อวันที่1ตุลาคมพ.ศ. 2527เปิดให้บริการเมื่อวันที่22พฤศจิกายนปี 2000 พ.ศ. นะ2530และขัวพระรามเก้ายังเป็นขัวเสาขึงขนาบเดียวแห่งทำอิฐของประเทศไทยเนาะพี่น้อง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทาน ชื่อสะพานพระรามเก้าเนาะ พิมพ์เองกับความหูคือกันเนาะพี่น้องว่าขัวพระรามเก้าเป็นขัว ขึงแห่งทำอิฐของประเทศไทยเนาะ ถึงแม้ว่าเพิ่นสิสร้างมาดนหลายปีเติบแต่ยังคงความมาตรฐาน ยังคงสวยงามคือเก่าเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือ ข้อมูลเล็กๆน้อยๆจากพิมพ์เนาะพิมพ์ก็บ่ได้ฮู้รายละเอียดปานใดพี่น้องต้องขอโทษขออภัยก็ได้เล็กๆน้อยๆที่อธิบายให้พี่น้องได้ฮู้ได้เห็นนี่แหละเนาะ สำหรับคลิปนี้พิมพ์ก็ขอขอบใจพี่น้องและที่ติดตามขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยทุกๆท่านด้วยนะคะที่ให้กำลังใจแล้วก็ติดตามเนาะบ่ว่าสิอยู่ต่างประเทศหรืออยู่ภายในประเทศเนาะ ก็ขอขอบคุณหลายช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่โรคระบาดก็ ขอให้พี่น้องปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะ มีแต่ความสุขความเจริญเนาะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสบายดีค่ะ สวัสดีค่ะ